สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆท่าน ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เช่นเคยค่ะพลังงาน random เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ วันนี้ไม่มีหัวข้อนะคะ แต่เราจะมาให้ไพ่เล่าเรื่องกันว่าบทนี้เรื่องราวเรื่องนี้จะตรงกับชาวราศีอะไรธาตุอะไรกันบ้างที่เข้ามารับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง หรือสามารถนำไปปรับนำไปแก้ไข เกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ได้ อันนี้จะยิ่งดีนะคะพลังงานใดก็แล้วแต่ที่ออกมาตามหน้าไพ่นี้กระทบความรู้สึกของคุณ เกิดเป็นสภาวะเครียด คิดมากกังวลใจไม่สบายใจ วางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เลือกรับไปเฉพาะพลังงานที่ ดีต่อตัวคุณเท่านั้น ไพ่เป็นแค่แนวทางไพ่เป็นแค่ guideline เท่านั้นนะคะ เช่นเคยค่ะคุณสี่เขาสี่บทสรุปสี่ตรงไหนที่มีปัญหาเดี๋ยวขวัญเจาะเดี๋ยวขวัญขยายเพิ่มเติมให้นะคะ แปดไม้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็เก้าเหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันมกร The Sun ชาวธาตุไฟคนที่เกิดวันที่1หรือคนที่เกิดวันอาทิตย์ The Magician ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมหรือคนที่เกิดวันที่4หรือคนที่เกิดวันพุธหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะไปได้สวยเลยนะคะเนี่ยไปได้สวยไปได้ดี หรืออาจจะมีการได้เดินทางระยะสั้นๆหรือใกล้ๆเพื่อท่องเที่ยวก็ได้หรือไปติดต่อในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะเนี่ยเป็นการเดินทางช่วงสั้นๆไปพักผ่อนตามภูเขาตามแม่น้ำอย่างนี้ก็ได้ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ โสดมานานแต่ถามว่า มีคนคุยไหมค่อนข้างที่จะมีคนคุยเยอะนะคะเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์สามารถที่จะพึ่งพาพึ่งพิงตัวเองได้รุ่งทั้งหน้าที่การงานแล้วก็ความสำเร็จในชีวิตคือไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงินสักเท่าไหร่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้แบบ ได้ดีทีเดียวอ่ะสามารถไปไหนมาไหนได้เอง ไปไหนมาไหนแบบไม่ต้องพึ่งพาพึ่งพิงใครอ่ะคุณไปไหนคุณก็แบบลุยๆสายลุยอะค่ะมีความสุขมีความมั่นใจในตัวเองอ่ะสามารถใช้ชีวิตได้แบบอิสระเสรีอะค่ะอยากทำอะไรก็ทำตามความต้องการของตัวเองสิ่งใดกันที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยคุณค่อนข้างที่จะ happy มากในตอนนี้ไม่มีแฟนอย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะอยู่ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบมาคอยดูแล support อะไรไม่ค่ะคุณสามารถที่จะดูแล support ตัวเองได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีใคร คุณก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ตามความสุขของตัวเอง เหมือนในตอนนี้ อย่างที่ขวัญบอกคุณเป็นคนที่ friendly เป็นคนคุยสนุก เป็นคนปรับตัวเข้ากับเพื่อนสังคม หรือสภาวะแวดล้อมต่างๆอ่ะ คุณสามารถปรับตัวเข้ากับทุกๆสถานการณ์ได้ดีทีเดียว เป็นคนคุยสนุกนะคะเนี่ย เป็นคนมีหลักการในการพูดคุยเนื่องด้วยเป็นดาวพุธเนาะ ดาวแห่งการสื่อสาร เป็นคนที่พูดอะไร ย่อมมีน้ำหนัก หรือคุยอะไรมีหลักการน่าเชื่อถือ หรือในเรื่องของความบันเทิง คุณก็สามารถคุยและแบบคนไม่เบื่อ คนไม่เบื่อเป็นดั่งสาลิกาลิ้นทองแล้วกัน เป็นคนที่ชอบทำอะไรหลายๆอย่าง ไม่ชอบอยู่นิ่งอ่ะ ไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบทำนู่น ชอบทำนี่ หากิจกรรมทำเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย หากิจกรรมทำเรื่อยๆ ไม่ชอบปล่อยให้ตัวเองว่าง ว่างเวิ้งว้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่ คุณชอบทำนู่นทำนี่ไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย หรือไปเที่ยวสวนสาธารณะอยู่กับสัตว์เลี้ยงของคุณ หรือเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมใกล้ๆ ก็คือเป็นคนที่มีความ active ที่สูงมาก ก็คือไม่ชอบอยู่นิ่งอ่ะ ชอบทำนู่น ชอบทำนี่ ชอบศึกษาหาความรู้ ให้ตัวเองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับนักการขาย การตลาด โหราศาสตร์ หรืออาชีพเฉพาะทางอะค่ะ คือมีอาชีพหลักอยู่แล้ว แต่ก็มักที่จะหารายได้เสริม ทำงานอดิเรกอะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็คือไม่ได้มีงานแค่หน้าเดียวอะแล้ว ค่อนข้างรุ่งด้วย ถ้าเป็นงานออนไลน์ค่อนข้างรุ่งทีเดียวนะคะ บางท่านบางกรณีก็เป็นหมอดู เป็นนักทำนาย เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีอะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็คือมีอาชีพหลักอยู่แล้ว แต่ก็ทำงานอย่างอื่นเสริมร่วมด้วย แล้วมันทำให้ชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะโอเคอ่ะ อู้ฟู่เลยแหละ อู้ฟู่สามารถดูแลตัวเองได้ แล้วก็คนในครอบครัวได้แบบไม่ได้เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ มีคนคุย คนคุยเยอะด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ลงหลักปักฐานอยู่ที่ใคร หรือยังไม่มีตัวเต็งนั่นแหละ ยังไม่มีตัวเต็ง ยังไม่ พร้อม ยังไม่แบบเจอคนที่ถูกใจสักเท่าไหร่ งั้นเรามาดูกันนะคะว่า คนที่จะออกมาตามหน้าไพ่นี้ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ คนที่เป็นความรักที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณชุ่มชื้น หรือเข้ามาเป็นน้ำทิพย์ชโลมหัวใจของคุณ ต่อจากนี้ จะเป็นใคร ราศีอะไร ลักษณะแบบไหน เป็นคน ประเภทใด เราจะมาดูกันนะคะว่ารักครั้งใหม่ของคุณ คนที่จะเข้ามานั่งอยู่ในหัวใจของคุณ จะเป็นรักรูปแบบใดกันเล่า เด็กถือเหรียญธาตุดินพฤษภกันมกร ราชินีถือไม้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ หนึ่งไม้นะคะ The Lover คนคนนี้เพิ่งจะ เริ่มที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เป็นคนที่ อาจจะ เด็กกว่าคุณก็ได้เด็กกว่าคุณก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่รักความมั่นคง รักความก้าวหน้า แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง อายุยังน้อย แต่ประสบผลสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงานความสำเร็จนะคะ คนคนนี้ชอบเก็บหอมรอมริบ ชอบสร้างเนื้อสร้างตัว ชอบพัฒนาตัวเอง แล้วตอนนี้เขาก็ประสบผลสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงาน อาจจะมีตำแหน่ง อายุยังน้อย แต่ว่าตำแหน่งค่อนข้างที่จะมั่นคง อาจจะเป็น หัวหน้างาน หรือผู้จัดการผู้อำนวยการอย่างนี้ก็ได้ก็คือมีอำนาจในการสั่งการ มีบริวารในการที่ อยู่ภายใต้การนำทีมของเขาหรือภายใต้คำสั่งของเขาหรือเธอผู้นี้นั่นแหละค่ะ อายุยังน้อยแต่ว่าขึ้นมานั่งในตำแหน่งที่ค่อนข้าง คนอื่นอาจจะยาก แต่ว่าคนคนนี้มีความมุ่ง มีความมานะในการสร้างความก้าวหน้าให้กับชีวิตของตัวเอง หรือเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานในเป้าหมาย หน้าที่การงานความสำเร็จของตัวเองนั่นแหละค่ะ แล้วตอนนี้เขาก็ทำมันสำเร็จได้ไปนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่เขา พยายามมีความมานะอุตสาหะ หรืออาจจะมีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเอง เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนแต่งตัวดูดีนะคะ คนคนนี้เป็นคนแต่งตัวดูดี เป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสังคมได้ง่าย เป็นคนที่สามารถดึงศักยภาพของลูกน้องออกมาได้อะเป็นคนที่มองคนทะลุอ่ะมองคนทะลุใช้คนได้ถูกกับงานอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ มีความสามารถนั่นแหละ แล้วคนคนนี้เหมือนเขาได้เจอคุณครั้งแรกอ่ะ เป็นความเกิดความประทับใจในตัวคุณเลยนะคะ เหมือนเขาได้เจอคุณ ความกล้าแสดงออกของคุณ ความแบบกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจคือ no สน no care ใครอ่ะ คุณเป็นคนที่ดูดีอ่ะ เป็นคนที่ดูดี เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วความไม่สนใครของคุณน่ะ ความไม่สนใครของคุณ มันทำให้เขา มองคุณแล้วรู้สึกตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรก อยากทำความรู้จัก อยากเข้าไปอยู่ในชีวิตของคุณ ก็คือสะดุดตาคุณตั้งแต่ครั้งแรกเลยอะค่ะ แต่คุณจะไม่รู้ เขาอาจจะมองคุณจากข้างหลังหรือมองคุณตอนคุณเผลออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเห็นความเป็นคุณแล้วแบบมันน่าดึงดูดอะค่ะน่าดึงดูดคุณอาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะแล้วแต่ว่ามีใบหน้าที่เด็กมีใบหน้าที่เด็กแล้วรอยยิ้มของคุณความสดใสของคุณความแบบไม่เฟกอะไรของคุณเลยอะคือความเป็นคุณมันทำให้คนคนนี้สะดุดตาแล้วตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเจอแต่คุณน่ะจะไม่รู้ว่าเขาสนใจคุณคนคนนี้เขาสะดุดตาคุณมากไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือบุคลิกของคุณคือใดๆแล้วคือตรงสเปคเขาอะค่ะแล้วเขาไม่สามารถที่จะละสายตาจากคุณได้คนคนนี้ไม่สามารถที่จะละสายตาจากคุณได้ อันนี้จะมีชาว ธาตุดินพฤษภกันมกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุขวัญยังไม่ได้บอกนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนคนที่เกิดวันที่4คนที่เกิดวันพุธ เหมือนเขารักแรกเจอนั่นแหละคุณสะดุดตาเขาอ่ะคุณสะดุดตาเขา อาจจะเจอกันในการเดินทางได้นะคะเนี่ยคุณ จะมีเหตุให้ได้เดินทางระยะสั้นๆหรือใกล้ๆอาจจะไปในเรื่องของงานหรือการท่องเที่ยวได้นะคะแล้วจะเจอเขาในเนี่ยแม่น้ำภูเขา เป็นสวนอย่างนี้ก็ได้สวนสาธารณะก็ได้คือเจอกันในระหว่างเดินทาง แม่น้ำภูเขาหรือสวนอย่างนี้ก็ได้สวนสาธารณะอะไรอย่างนี้ก็ได้คือเจอกันในระหว่างเดินทางอะค่ะเห็นไหม เดินทางท่องเที่ยวก็เป็นไปได้นะคะเนี่ยที่มีแหล่งแม่น้ำภูเขาต้นไม้ลายล้อมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อยู่ใน ตึกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อยู่ในห้างอันนี้ไม่ใช่แต่ว่าจะอยู่ตามภูเขาแม่น้ำนี่แหละที่จะเจอที่ได้เจอกันน่ะที่ได้พบกันจากการเดินทางนี่แหละแล้วเขาจะสะดุดตาคุณแล้วเขาจะไม่สามารถที่จะละสายตาจากคุณได้เลยงั้นเรามาดูกันนะคะว่า คนคนนี้จะเข้าหาคุณยังไงจะเข้าหาคุณด้วยวิธีการไหนเรามาดูกันนะคะมาให้พี่ไพ่ช่วยเช็คกันนะคะว่าคนคนนี้คนที่ตกหลุมรักคุณในระหว่างการเดินทางก็ได้ไปตั้งแคมป์ตรงภูเขาแม่น้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็คือเด่นชัดเลยก็คือน่าจะไปท่องเที่ยวนะคะเนี่ย แล้วเขาสะดุดตาคุณ มาดูกันนะคะ ต่างคนต่างมีเสน่ห์เลยนะคะเนี่ยเป็นคนที่พูดจาแบบ พูดจาดีมีหลักการพูดแล้วคนฟังอยากฟังพูดแล้วคนฟังแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยคือดั่งคนที่มีเสน่ห์มาเจอกันคุยกันถูกคอกันคุยกันแล้วแบบมันรู้ทันกันน่ะเหมือนต่างคนต่างแบบไม่ได้เจอคนเหมือนเหมือนกันมานานแล้วแต่พอเจอกันแล้วแบบ มันคุยกันสนุกอะค่ะเหมือนรู้ทันกันอะไรอย่างนี้นั่นแหละ สะดุดตาตั้งแต่แรกพบ คนฉลาดมาเจอกันอะไรประมาณนี้ ราชาถือไม้นะคะ โอ้เป็นคู่ ราชินีถือไม้ ราชาถือไม้ เหมือนเขาได้เจอคนที่ใช่อย่างที่ขวัญบอกว่าคนคนนี้ต้องการคุณ ต้องการพิชิตใจคุณ การวางแผนที่จะเข้าหาคุณก็เกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการแบบขอเบอร์โทรคุณอย่างนี้ก็ได้ เพราะหนึ่งเหรียญออกมาหนึ่งเหรียญออกมาคืออยากทำความรู้จักทำยังไงล่ะทีนี้ก็ต้องขอเบอร์คุณ ขอช่องทางการติดต่อคุณน่ะ เพราะว่าอยากสานความรักความสัมพันธ์จริงจังมากด้วย ราชาถือไม้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์อ่ะต้องการควบคุมความรักความสัมพันธ์นี้ ครอบครองความรักความสัมพันธ์นี้อยากจับต้องอยากเข้าไปในชีวิตของคุณ คือจะทำทุกวิถีทางอ่ะเพื่อที่จะได้เข้าไปอยู่ในชีวิตของคุณ คือขอช่องทางการติดต่อคุณนั่นแหละ ที่จะติดต่อคุณได้ อยากเข้ามาทำความรู้จักคุณ แล้วคนคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะตื้อหนักด้วยนะคะ ตื้อคุณหนักด้วย ต่อให้คุณจะไม่สนใจเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณค่อนข้างที่จะแบบมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองอะ่ะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเลย แต่ว่าคนคนนี้ต้องการอะต่อให้คุณจะหมางเมิน ต่อให้คุณจะแบบไม่สนใจเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตื้อคุณ จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะพิชิตใจคุณนะคะเนี่ย The Lover ก็ออกมาเขาแบบไม่สามารถที่จะ ให้คุณคลาดสายตาเขาไปได้ หรือไม่สามารถที่จะให้คุณแบบ ผ่านไปจากชีวิตเขาได้ คือเขาตกหลุมรักคุณแล้วว่าตกหลุมรักคุณอย่างจังใต้สำรับเป็น8เหรียญนะคะ คือเขาจะทำงานในความสัมพันธ์น่ะ ไม่ว่าคุณจะเฉยชาหรือไม่ว่าคุณจะแบบมีตัวเลือกมีช้อยเลือก คุณสามารถที่จะเปิดใจคุยกับใครก็ได้คนโสดอะไรอย่างเงี้ย เพราะใดๆแล้วคุณก็ยังไม่ได้เปิดรับใครเลยอ่ะ คุณก็คุยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไม่มีใครโดนใจคุณ แต่ว่าคนคนนี้อ่ะคุณได้โดนใจเขาแล้วอ่ะ โดนใจเขาอย่างจังด้วยอ่ะ ไม่ใช่ความบังเอิญ The Lover ออกมาอีกแล้ว ฝั่งของเขาคือเขาตกหลุมรักคุณ เขาตกหลุมรักคุณ เขาเสน่หาคุณ เขาคลั่งไคล้ในความเป็นคุณน่ะ การแสดงออกการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนที่คุยกันแล้วมันคลิกอ่ะเขาโดนใจคุณตั้งแต่แรกเจอเลยอ่ะ ยิ่งคุยยิ่ง ทำให้เขาแบบไม่สามารถที่จะแบบให้คุณผ่านจากชีวิตเขาไปได้เลยอ่ะ คือเขาจะตื้อคุณ เขาจะตื้อคุณต่อให้คุณจะไปสนใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่คนคนนี้หาได้กลัวไม่คลั่งคุณมากเลยนะคะ เหมือน อย่างที่ขวัญบอกว่ารักแรกเจอแล้วเขาก็คลั่งไคล้ในความเป็นคุณ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อได้เข้าไปอยู่ในชีวิตของคุณอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้คุณจะมีระยะห่าง ต่อให้คุณจะไม่สนใจเขา แต่เขาหาได้สนไม่ เห็นมือที่เขาผายไหมคะ คุณเองก็ไม่ได้สน เขาเองก็ไม่ได้สน ต่อให้คุณจะมีสิ่งที่คุณสนใจ เห็นผู้หญิงท่านนี้ที่มองไปยังดิงเจอไหมคะ คือนางฟ้าเทวดาหรือสัตว์เลี้ยง คุณสนใจ คุณชอบสัตว์เลี้ยง คุณอยู่กับสัตว์เลี้ยง คุณก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณจะสนใจสิ่งอื่น เขาก็หาได้แคร์ เห็นเขาผายมือ เขาก็ไม่ได้แคร์ เขาก็จะมองแค่คุณ คุณไม่มองเขา เขาก็จะมองแค่คุณ มีสายตามองแค่คุณนะคะ นี่แหละประมาณนี้นะคะ จะได้เจอกันในการท่องเที่ยว การเดินทาง แล้วมาดูกันนะคะว่า เขาจะทำงานในความสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหน เขาจะรุกคุณเบอร์ไหนมาดูกันนะคะ มาดูบริบทฝั่งของเขากัน ภายใน 3 เดือน 6 เดือน 1 ปีที่เขาได้เจอกับคุณ เขาจะ action มากน้อยแค่ไหน หรือจะถอดใจมาให้พี่ไพ่ช่วยเช็คกันนะคะ The Hierophant ชาวลัคนาราศีพฤษภในฝั่งของเขา หรือคนที่เกิดวันศุกร์หรือคนที่เกิดวันที่ 6 นะคะ 5 เหรียญก็ออกมาอีก โอ้ย ไม่ใช่ความบังเอิญ2รอบแล้วเนี่ยไพ่ของภพเรือนของเขาออกมาอีกแล้ว จะตื้อคุณน่ะ ตื้อคุณหนักด้วย อยากครอบครอง อยากมีแค่คุณในชีวิต แล้วใต้สำรับเป็นสี่ไม้ เขาจะรุกคุณหนักมากเลยนะคะ ไพ่ของไม้คือไพ่ของการกระตือรือร้น มี passion จัดเต็ม เพื่อรักษาคุณไว้ในชีวิต เพราะเขาต้องการคุณน่ะ เขาจะทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้คุณมาเป็นคนพิเศษของเขาหรือเข้าไปเป็นคนพิเศษของคุณนะคะ อาจจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วย หรืออาจจะไปดูหมออย่างนี้ก็ได้ หรือเข้าหาผู้ใหญ่ของคุณ คนที่ คุณเคารพนับถืออย่างนี้ก็ได้ ขอให้ช่วย ขอให้แบบพูด แบบสนับสนุนตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือพูดในสิ่งที่ดีทำให้คุณแบบเกิดความแบบ ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยปลื้มเขาอะไรอย่างเงี้ย คือการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะขอพรน่ะกรรมใดที่เคยทำมาขอให้ รักษาคุณไว้ในชีวิตหรือได้เข้าไปเป็นที่หนึ่งในชีวิตของคุณนั่นแหละก็คือ อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจจะมีการไปดูไพ่ดูหมอดูอย่างนี้ก็ได้ หรือให้โค้ชแนะนำอย่างนี้ก็ได้ ให้ผู้รู้ช่วย แนะนำว่าควรที่จะเข้าหาคุณยังไงทำให้คุณแบบประทับใจในตัวเขาอ่ะ คือเขาจะตื้อคุณอย่างที่ขวัญบอกนะคะเนี่ย ตื้อคุณเหมือนเจอคนที่ใช่เจอคนที่ชอบมากคลั่งรักมากอ่ะแล้วเขาไม่สามารถที่จะแบบปล่อยคุณออกไปจากชีวิตของเขาได้อ่ะเจอคนที่ตรงสเปคอ่ะนานๆทีจะเจออะไรอย่างเงี้ยเพราะชีวิตของเขาเหมือนทำงานมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะเนี่ยเก็บหอมรอมริบอะไรอย่างเงี้ยคือคนอื่นอาจจะไปเที่ยวสังสรรค์แต่ว่าคนคนนี้ดูเป็นคนที่รักความก้าวหน้าหาเงินด้วยลำแข้งของตัวเองอย่างนี้ก็ได้คือสร้างฐานะของตัวเองคือไม่ได้พึ่งพาพึ่งพิงครอบครัวแต่เขาสร้างมันมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจของเขาความสำเร็จที่เขามีอยู่นี้เขาจึงไม่ค่อยมีเวลาไปสนใจในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่แต่เหมือนได้เจอกับคุณน่ะ ดั่งเจอคนที่ตามหามาเนิ่นนานดั่งเจอคนที่เก่งพอๆกันน่ะเก่งทั้งเก่งทั้งฉลาดอะไรอย่างเงี้ยรู้ทันกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุยกันสนุกอยู่ด้วยแล้วแบบชีวิตมันมีความสุขอะมีความสุข เหมือนเจอคนที่ เขาเฝ้าตามหามานานนั่นแหละแล้วเขาก็ไม่ยอมที่จะปล่อยผ่านไปง่ายๆเขาต้องการครอบครองความสัมพันธ์นี้เขาอยากมีคุณในชีวิตอยากเป็นที่หนึ่งในใจคุณก็ได้นะคะไพ่ของหนึ่งไม้คือต้องได้อะเขาคิดไว้แล้วอะวางแผนไว้แล้วอะว่าต้องเป็นคุณนี่แหละที่จะต้อง เป็นคุณเท่านั้นที่เขาอยากใช้ชีวิตร่วมหรือปลายทางของภายภาคหน้าอนาคตภายภาคหน้าก็คือคุณนี่แหละที่เขาต้องการมีแล้วก็สร้างอนาคตร่วมกันเดินไปหาเป้าหมายพร้อมๆกันคือคุณนี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับเขาคนที่เขาจะใช้วันและเวลาใช้ชีวิตของเขาทั้งหมดทั้งมวลในการเดินทาง ร่วม ทางกันเพื่อที่จะไปหาสิ่งที่ใช่ไปหาสิ่งที่ชอบสร้างฝันไปด้วยกันสร้างความเป็นคุณและเขาไปพร้อมๆกันอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเส้นทางของเขาเขาได้เลือกแล้วว่าคือคุณนี่แหละที่เขาต้องการเคียงข้างและเคียงคู่เติบโตไปด้วยกันค้นหาสิ่งต่างๆในชีวิตไปด้วยกันน่ะคือมีคุณในปลายฝันแล้วอ่ะมีคุณในภาพฝันแล้วอ่ะอนาคตที่เขามองไปข้างหน้าคือคุณนี่แหละนี่ไม้ที่เขาถือเห็นไหมคะไม้ที่เขาอยากจับต้องไม้ที่เขาอยากมีในชีวิตอ่ะเขาคิดไว้นี่แหละคือคุณนี่แหละคืออนาคตของเขาคือโลกทั้งใบของเขาคนที่จะเคียงข้างเขาไปได้อ่ะคนที่ เหมาะสมคนที่คู่ควรเคียงข้างไปกับ เขาในทุกๆก้าวอ่ะคือเจอคนที่ใช่แล้วไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆหรอกเจอคนที่คู่ควรแล้วไม่ยอมปล่อยผ่านง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยจะทำทุกวิถีทางคือ action จัดเต็มอะค่ะคือ action จัดเต็มตื้อคุณน่ะตื้อคุณแล้วก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้คุณยอมรับเขาแต่ใดๆแล้วก็อยู่ที่คุณนะคะว่าคุณต้องการคนคนนี้ไหม แต่ขวัญเห็นไพ่ของ The Magician คุณจะค้นพบความต้องการของตัวเอง คุณจะรู้เสียงหัวใจของตัวเอง อาจจะเป็นคนคนนี้ไหมที่ทำให้ความโสดของคุณจบสิ้น แต่ใดๆแล้วก็อยู่ที่คุณนะคะ ไพ่เป็นแค่แนวทาง ไพ่เป็นแค่ guideline ในสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณต่อจากนี้ คนที่พยายามในความสัมพันธ์ทำงานในความสัมพันธ์พอสมควรนะคะ เขาคนนี้จะพิชิตใจคุณได้ไหม ใดๆแล้วเป็นกำลังใจให้สุขสมหวังในทุกสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะให้มีที่จะให้เกิดกับชีวิตนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบคลิป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย